ครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมหนุ่มประดับยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็น จี พี เอส Power Map แซด เก้า นะครับ Navigator นะครับ จี พี เอส นำทาง ก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เพราะว่า ตัวรีวิวที่ผมลงไปน่ะ น่าจะประมาณปีกว่าแล้วฮะ ได้ปีกว่าแล้วครับ ตัวนั้นจะเป็นกล่องสีฟ้านะครับ ตัวนี้แพคเกจจิ้งนะครับทางโรงงานก็พัฒนาเปลี่ยน รูปรูปแบบกล่องนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ ตัวเฟิร์มแวร์ก็อัปเดต ของปัจจุบันนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ กล่องจะมีทั้งสีฟ้านะครับ แล้วก็ สีขาวส้มแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องภายในจะเหมือน กับตัวแรกนะครับ แล้วก็ อัปโหลดเฟิร์มแวร์ปัจจุบันเดี๋ยวผมไปดูข้างกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าวันนี้จะมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าบ้างนะครับ ภายในกล่อง นะครับ ก็จะมี bubble ห่อ ไว้ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องดูซิว่ามันจะเหมือนไหม กับตัวที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นจอขนาด ห้า นิ้วนะ อ่า นี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ห้าหนึ่งเก้า นะครับ เอ็ม ห้าหนึ่งเก้า สี่ จี body ก็เหมือนเดิมครับ นี่นะ เหมือนเดิมครับ อุปกรณ์ ภายใน หลักๆก็ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่ ล็อก ตัวเครื่องนะครับ กับขายึด แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับเสียบช่องติดบุหรี่นะครับ ตัวนี้จุ๊บ ติด กระจกนะครับ จุ๊บติดกระจก ล็อกตัวนี้ สลัก ใส่กับตัว จี พี เอส นะครับ ใส่กับเครื่อง จี พี เอส นะครับ นี่ครับ มันจะใส่กับล็อกประมาณตรงนี้นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูเลยเนาะเผื่อลูกค้าบางท่านเพิ่งจะเข้ามาชม นะครับ ล็อกก็จะมี บนบนหนึ่งนะครับ บนหนึ่งนี่นะครับ ล็อกบนหนึ่ง ล่าง จะมีสองล็อกนะครับนี่ตัวนี้เห็นไหมฮะจะมีสองล็อกนะครับ ก็ใส่ให้มันตรงล็อกกัน นะครับ เดี๋ยวนะ อ่าโอเค ตัวนี้สามารถวางกับหน้าคอนโซลได้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามีแผ่นในตัววางกันลื่นนะครับ หน้าคอนโซลอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ด้านหลังนะครับ ลูกค้า นี่นะครับ ง้างตัวนี้ออกมา แล้วก็วาง หน้าคอนโซล องศามันจะเอียงไปทางด้านหลังนะครับ ล้มยากครับผมว่าถ้าขับไม่ ไม่ซิ่งเกินไปนะครับ ถ้าไม่กระชากนะครับ เนี่ยนะครับ เผื่อบางท่านไม่อยากจะไปติดกระจกนะครับ กลัวจะมีไอตัวยางตัวเนี้ยกลัวมันจะมีผลกับตัวฟิล์มรถยนต์นะครับ ถ้าติดไปเวลานานๆอาจจะทำให้ฟิล์ม บางบางท่านมีปัญหานะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพฟิล์มที่ลูกค้าติดด้วยนะครับ อ่า นี่นะ ใส่แบบนี้นะ อ่าโอเคเนาะ อ่าใส่ไว้อย่างนี้แล้วกัน อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น คู่มือนะครับ เป็น manual นะครับ เป็นให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าตัว เครื่องตัวเฟิร์มแวร์ตัวนี้เป็นภาษาไทยนะ อะแดปเตอร์ตัวนี้เสียบกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เสียบกับไฟบ้านนะ พอร์ตก็ต่อเข้าที่ด้าน ข้าง นะครับ มาย้ำพอร์ตมาดูพอร์ตทีละพอร์ตหน่อยเนาะ ตัวนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีพอร์ต เอ วี เห็นไหม เอ วี in นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Memory Card นะครับ เพิ่มเพิ่มการ์ดเข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็นซาวจะเป็นเสียบกับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เป็นหูฟังหรือว่าเสียบเข้ากับช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ของ รถยนต์ของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ จะมีพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ อยู่นะครับ ตัวนี้เมม มันมีอยู่แล้วนะ ในตัวเครื่อง สี่จิกนะครับ จริงๆมันไม่ต้องโหลดอะไรเข้าหรอกมันเป็น GPS นำทางครับ เนี่ยดู manual นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ลอง test เซตค่าให้ดูใหม่นะ การตั้งค่านะครับสำหรับ ลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ตอนนี้ผมใช้พอร์ตจากไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ใช้ไฟบ้านนะครับ เพื่อจะเป็นการตั้งค่าหรือว่า test เครื่องนะครับ เพราะเวลาเรา เสียบเข้าไปหน้าจอ นะครับ Panda นะครับรอเครื่องโหลดแป๊บหนึ่ง อ่า ส่วนการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเดี๋ยวทางทีมงานเราจะเซตค่าไปให้นะครับลูกค้าก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับการตั้งค่า ในระบบนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัว หน้าจอจะมีสองหน้านะครับมาที่หน้าที่สองก็ไป Language นะครับ ตั้งค่าภาษานะครับให้เป็นภาษาไทย อันนี้นะครับเป็นภาษาไทยแล้วเราก็กดเซฟนะครับมันจะมี รูปเห็นไหมครับ ให้เรากดเซฟไป แล้วหลังจากนั้น นะครับก็ไปตั้งค่าวันที่ นะครับ เข้าไป อย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะครับการตั้งค่าวันที่เนี่ย ให้เราเซต ค่าตัว จี เอ็ม ที นะครับตัวนี้นะครับเซตตัวนี้ก่อนนะครับตัวอื่นอย่าเพิ่งไปปรับมัน เซตตรงนี้นะครับให้เป็น เอเชียให้เป็น Bangkok ก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนตรงนี้ไปนะครับ จนกว่าจะเป็น Bangkok นะครับ แล้วพวกค่าต่างๆตรงนี้ มันจะตั้งใกล้เคียงกับเวลามากที่สุดเราแค่ปรับนิดเดียวก็ดูนะ ได้แล้วนะครับก็ตัว จี เอ็ม ที นะครับ ให้ใช้เป็นของ Bangkok นะครับ โอเคแล้วเราก็ ไปปรับตัวนี้ก็เป็นปี สองพัน ยี่สิบ เดือนหก วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาดูเวลาเวลาตอนนี้ก็ สิบห้าสี่ห้า นะครับ เห็นไหมครับ ปรับนิดเดียวเอง สิบห้าสี่ห้า แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็กดเซฟ นี่คือการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูทีละเมนูนะ โฟลเดอร์แรกนะครับเป็นตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ ระบบนำทางนะครับตัวนี้ก็เข้าไปที่การใช้งาน Navigator นะครับแล้วก็มีตัวนี้ภาพยนตร์ก็มีเพลง e-book Flash นะครับ เปิดการเปิดเอกสารนะครับ อาร์ เอ็ม พอร์ต ยู เอส บี ตั้งค่าทีมนะครับเชื่อมต่อ Bluetooth ตัวนี้มีเครื่องคิดเลขนะครับ การใส่หน่วยวัดค่าต่างๆนะครับสถานะ GPS รูปภาพ Explorer นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกมนะครับสองอันนี้ แล้วก็มีการเลือกระบบตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วก็ปรับระดับเสียงตรงนี้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวนะอ่าโอเคปรับระดับเสียง ลูกค้าเข้าไปตั้งค่าได้อีกนะครับ อืม โอเค แล้วก็ตัวนี้ หน้าที่สอง โฟลเดอร์แรก ไฟหน้าจอ แล้วก็ภาษานะครับ วันที่และเวลา สอบเทียบ ตั้งค่าโรงงาน ข้อมูล เอส วาย เอส Wallpaper เอฟ เอ็ม ตัวนี้เป็นการทำงานของระบบนะครับ เอฟ เอ็ม ไม่ใช่ วิทยุ เอฟ เอ็ม นะ ลูกค้าอย่าเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่นะ ต่อไปเมื่อเราจะใช้งาน Navigator นะครับ นำทางเราก็กดเข้าไปที่รูปรถนะครับ ตัวนี้
ยินดีต้อนรับสู่ระบบนำทางด้วยเสียง
ครับ
กำลังค้นหาสัญญาณ จี พี เอส
แล้วก็ตัวนี้เข้าไปที่ หน้าระบบนำทางนะครับ ลองเข้าไปดู ตัวนี้ พอดีผมอยู่ในอาคารนะ การตั้งค่าเริ่มต้นเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวเวลาเราเซตค่าเนี่ยก็คืออยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ ตัวนี้เป็นค่ามาจากโรงงานนะครับ ต้องมาอยู่ที่โล่งแจ้งแป๊บหนึ่งแล้วก็เครื่องมันก็จะจับสัญญาณเชื่อมต่อกับดาวเทียมนะครับ โอเค การตั้งค่าโดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เซตค่าครั้งแรกให้อยู่ ที่โล่งแจ้งนะครับ สำคัญนะครับ ก็เดี๋ยวออกจากโหมดนี้ไป โอเค ตัวนี้ปุ่มสวิตช์ on off อยู่ด้านบนนะครับ เราก็กดตัวนี้ปิด โอเคเนาะ ที่จะมาแนะนำนะครับก็คือ หลายท่านผมว่าน่าจะ มีปัญหาเกี่ยวกับสายนะครับ สายที่มาจากโรงงานเนี่ยตัวอะแดปเตอร์นะครับ ผมแกะให้ดูเลย เนี่ยตัวเนี้ย สายมันค่อนข้างที่จะ ถ้าวางกับหน้าคอนโซลนะมันก็จะไปพาดกับ ค่อนข้างที่จะเกะกะไหม น่าจะเกะกะแล้วเนาะผมว่าเพราะว่ามันเดิน ซ่อนสาย ค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับ เพราะว่าสายมันยาวประมาณ เมตร ไม่ถึงเมตรนะเมตรห้าสิบได้มั้งไม่ถึงประมาณเมตรนึงอะครับ อ่า ทีนี้ มีตัวเลือกให้ลูกค้านะครับสำหรับที่จะเดินเก็บสายนะครับ ก็เพิ่มเติมจะเป็นตัว อะแดปเตอร์ ประเภทเดียวกับ กล้องถ่ายรูปนะครับ ที่เขาเดินซ่อนสายกัน ตัวนี้มันจะยาว ห้า เมตร อ่านี่นะ เป็นอะแดปเตอร์ยาว ห้า เมตรนะครับ ก็เป็นตัวเลือกให้ลูกค้านะครับ เพิ่มเติมเผื่อจะเดินซ่อนสายนะครับ ตรงหน้าคอนโซลเนี่ยตัวนี้ ห้า เมตร นะ อ่า ถ้าลูกค้าท่านใด อ่าถ้ามาจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็แจ้งผม ในรายละเอียดนะครับว่าต้องการอะแดปเตอร์ห้า ห้า ห้า เมตรเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็ จะเพิ่มเงิน ตัวนี้ สองร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวชุด จี พี เอส ก็ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดจะเพิ่มเติมก็ แจ้งผมได้นะครับ เพราะว่าจะได้ไปเดินเก็บสายให้มันเป็นระเบียบนะครับ สะดวกต่อการใช้งานไม่เกะกะหน้าคอนโซลนะครับ แจ้งผมเลยเนาะ ก็จะเพิ่มให้ นะ แล้วก็ใช้คู่กันไปก็จะเป็น spare ไว้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ เผื่อมีฟิวส์ขาดมีระบบไฟขัดข้องต่างๆนะครับ โอเคตามนี้นะครับ ก็เพิ่มเงิน สองร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวชุดนี้ จี พี เอส ก็ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งอยู่แล้ว เนาะที่จะมาเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นตัว อะแดปเตอร์นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ คุณหนุ่มนะครับ หรือเข้าไปดูติดต่อที่ Facebook หนุ่มประดับยนต์ก็ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้ ด้วยนะครับ ก็รู้สึกผู้ติดตามน่าจะประมาณ สองพัน กว่านะครับ ได้แล้วล่ะ อ่า โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับตัว จี พี เอส นะครับ ตัว Power Map แซด เก้า นะครับ กล่องจะมีสองแบบนะครับ กล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็กล่อง ดูคลิป ตัวเก่าๆนะครับ ก็จะเป็นกล่องสีฟ้านะครับ อ่าก็จะมีสองแบบ แต่สเปคเครื่องเหมือนกันเป๊ะนะครับ แค่นั้นเอง แพ็กเกจเปลี่ยน อ่า เดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่า สั่งของไม่ตรงปกก็คือ ปกปกเขาเปลี่ยนนะครับ โรงงานเดียวกันนั่นแหละฮะตัวเครื่องเหมือนกันเป๊ะนะครับ แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ ทุกปีนะครับ ตัวนี้ใช้ แผนที่ไม่หายนะครับ ห้าปีสบายแน่นอน ใช้ยาวครับ เพราะบางตัวเนี่ยมันต้อง รุ่นเก่าๆครับ รุ่นก่อนเมื่อก่อนนี้ต้องไปอัปเดตเสียเงินด้วย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับ ซื้อทีเดียวจบเลย เนาะโอเค ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ